อันเนี้ยมีแล้ว
รู้ได้ไงหรู
แบบเนี้ยเดินไปตรงนู้นน่ะเดี๋ยวก็เจอ
ไม่ชอบช้อปปิ้งเลย สีเขียวก็ดี นี่น่ารักกว่า สีขาวดีเงินบูดดิ เฮ้ยนี่เสื้อเหรอที่คือลืมไปแล้วว่าสั่งอ่ะเฮ้ยน่ารักว่ะ
เข้ามาแล้ว
เย้ โอ้ยคันหัวมันรู้สึกว่าเสียตังค์เยอะต้องทำอะไรอ่ะ
ก็วันนี้จะไปรับรางวัล
ไปงานประกาศรางวัล Daradaily Award จะไม่รู้จะได้หรือเปล่าเป็นนอมินีคือผู้เข้าชิง
ตำแหน่งอะไรคะ
รายการโทรทัศน์ยอดนิยมกับพิธีกรยอดเยี่ยมแห่งปี
มาจากรายการอะไรคะเขาได้บอก
แต่เสื้อน่ารักจังเลยอ่ะ BNK Victory BNK 48 ครับซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการร้องเพลงสักอย่างเลยก็ยังงงอยู่จะแม่
อ๋อ คนหน้าหมีไม่ได้แล้ว
มึงคิดว่ารายการที่เหี้ยแบบนี้จะเข้าชิงรางวัลอะไรเขาเหรอ
คนหน้าหมีรางวัลแห่งปีอ่ะ
กูว่าเราทำ award เราเองดีกว่าผู้หญิงที่แบบว่าดีที่สุดแห่งปีในอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเอง อ๋อ คนหน้าหมี
แม่ง work กว่าเฮ้ยนี่ไงซื้อนี่มาด้วยหมวกหมี
เนี่ยชุดนี้ได้เลยค่ะขาสั้น
อันนี้คือกางเกงในสูก็คือในคือ แต่พอดีว่าเสื้อมันใหญ่ไงเสื้อ 7XL มันก็เลยคลุม
ถ้าเอาเสื้อขึ้นนะคะ
ก็เห็นกัน
ลองเอาขึ้น
ไอ้ตัว นี่คือเดี๋ยวเงินบูดเราเปยแล้วใช่ป่ะตั้ง 4-5 อย่างใช่ป่ะเดี๋ยวเงินบูดอันนี้คือดีมากเลยเขาส่งมาให้เว้ยอยากโชว์มากเลยคืออยากสนับสนุนเขาเว้ยมันเป็นแบรนด์คนไทยเว้ยชื่ออะไรวะดารูนเหรอน่ารักมากขอบคุณมากนะครับอันนี้คือสั่งนะนี่เขาบอกว่าสวัสดีครับพี่โอ๊ตขอบคุณมากเลยครับพี่ที่ชอบและสนับสนุนของเรานะครับเป็นแบรนด์เล็กๆอยากให้ความเป็นไทยมาทำเป็น
มาแบบ เฮ้ย
street หวังพี่ชอบนะครับขอบคุณมากนะครับ กระเป๋าไง
เฮ้ยน่ารัก
ตู่น่ารักปะ
อุ้ย
ซึ่งกูดูแล้วเดี๋ยวไอ้ตู่ดอยกูละ ตั้งแต่ศูนย์ KFC กูแล้วตูมดูหมวกก่อนเหี้ยหมวกน่ารักสัตว์มีนี่ด้วยเป็นไงจีดากอนแม่เย็ดไอ้เหี้ย
อ้าวทีละก่อนใส่แล้วก็พูดเกาหลีได้เลย
เฮ้ยตรงไอ้เหี้ยหาดิหาก็เหรออันนี้เซียว
คนไทย อ้าวหุ้ยได้เลยเหรอ
ดันนิมกัชชี เด้ เสื้อเดี๋ยวใส่ไปถ่ายวันละม้วนดีกว่า
แม่มีเชือกข้างหลัง
ข้างหลังมีแบบ detail เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะครับไม้ขีดไฟสยามคอลเลกชันวันครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเงินบูดสั่งมาตู่กระป๋องมึงจะขโมยกูใช่ไหม
ไม่ขโมยหนูมีแล้วเหมือนกันเลยเรียวต้องลองใช้มันน่ารัก
แต่มันสั้นไปหน่อย
มันปรับได้ปะคะ
ไม่ได้แล้วเนี่ยมันผูกมาแล้ว
มันรูดไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ มึงโง่เอง
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักนะ
เห็นไหมกระเป๋าก็จะเอาหมวกก็จะเอา
น่ารักเฉยๆ
เนี่ยแล้วเวลากูซื้อมึงก็ด่ากูว่ากูซื้อเยอะแล้วมึงก็มาดอยของกู
น่ารักเนาะ
วันนี้ต้องทำอะไรบ้างวะตู่
พี่อาร์ตจะชวนไปไหนอ่ะ
พี่อาร์ตเหรอมึงเชื่อกูดิชวนไปที่ไม่ดีหรอก ไม่เคยชวนกูไปที่ดีๆเลยดูน้องฝึกงานเต็มบ้านหมดเลยยืนโยกโยก มาแม่มึงตามสบายเลยถือว่าเป็นบ้านมึงแต่อยากได้ยี่อะไรก็อยู่ไปว่าพี่อาร์ตก่อน
สวนก็ได้
แล้วมึงดูรูปโปรไฟล์มัน
ทำไมมันดีจังเลยใช่ไหม
โดนนิวเคลียร์ลงบ้านเนี่ย อยู่ไหนอะ
กำลังออกเนี่ย
พาไปเลี้ยง
จะชวนไปไหนอะ
เตรียมไฟสัตว์ไม่อ่านสคริปต์
ลูกค้าดูอยู่เรื่องลูกค้าดูอยู่
อ๋อจะชวนไปร้านที่นั่งแล้วบรรยากาศดีดีอ่ะไปบ้าไปบ้าเดี๋ยวพาไป
ขออาบน้ำก่อนได้ปะวันนี้กูมีไปงานประกาศรางวัล
การรางวัลอะไรอ่ะ
ดาราเดลี่อวอร์ดไง
สาขาอะไรอ่ะ
สาขา3มั้งไอ้เหี้ยถามไปแล้วข้าวมันไก่เลยสัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่มึงจะเข้าชิงสาขาอะไร
อ๋อ พิธีกรยอดเยี่ยมครับ
มึงมาเจอกูเลยไม่ต้องไปหรอกเสียเวลา เจอ
ไอ้เหี้ยให้กูไปลุ้นหน่อย
เสียเวลา
ในสคริปต์บอกว่าจะเลี้ยงแสดงความยินดีแต่อันนี้คือเลี้ยงปลอบใจแล้วนะ
เอางี้ถ้ามึงได้รางวัลเดี๋ยวกูเลี้ยง
มึงกินก่อนไงอาร์ต
อ่ะงั้นเลี้ยงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอารับรางวัล
อะไรเนี่ยอาร์ตเด็กๆตั้งใจเรียนหน่อยนะน้องๆหนูๆดูตัวอย่างนะเด็กๆตั้งใจเรียนนะเจอที่ไหนเจอที่ไหน
แถวอโศกอ่ะเดี๋ยวส่งโล
เร็วๆ เร็วๆปวดขี้โอเคส่งมาไป ยังไงอ่ะเนี่ยพอกำลังจะมีแบบงานดีๆที่แบบไปลุ้นรางวัลว่าจะได้รางวัลไหมดาราเดลี่อวอร์ดเนี่ยนะก็เหมือนมีมารผจญเพื่อนก็ชวนไปกินกาแฟไปบอกจะไปเลี้ยงแบบอยากจะบอกว่าโอ้ยมึงเลี้ยงลูกมึงก่อนนะดูแลครอบครัวก่อนแล้วอะเอะอะก็ไปตีกอล์ฟเราไม่เคยชวนตีกอล์ฟนะแยมบอกไว้ก่อนเราตีกอล์ฟไม่เป็นถ้าไปตีอย่างอื่นโอเคนู่นน่าจะใช่เราละถ้าไม่ใช่กอล์ฟอะ ร้านอยู่ไหนครับต้า
หลังตึกแกรมมี่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
หลังแกมมี่ถิ่นฐานบ้านเกิดของเราเองร้านอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอาร์ตบอกว่าชิลดีแล้วบอกให้กูแต่งตัวแบบสี earth tone ด้วยนะมีตรงมีธีมนะนานๆเพื่อนจะได้เลี้ยงกาแฟเลี้ยงอะไรทีนึงก็รู้สึกดีเหมือนกันให้มันทำอะไรดีๆให้เราบ้างเพราะเราทำอะไรดีให้มันมาเยอะแล้วบอกเลยนะมึงนะต้องสักชื่อกูบนตัวมึงนะหาแต่เรื่องเดือดร้อนให้นะงานเงินต้องมานั่งดิวให้ทุกอย่างนะไปเจอที่ร้านนะครับทุกคนวู้ เฮียเราเสียงต่อยอาร์ตได้ไงวะอ๋อนี่ไงรถอาร์ต อาร์ตอุ้ยคิ้วไปโดนอะไรมาลูก
โดนขอบเตียง
โอ้โดนขอบเตียงเหรอไม่เท่เลยนะเฮ้ยทำไมนัดมาที่นี่วะอาร์ตปกติเวลาเรานัดกันสองคนอะไม่เคยมีที่ดีแบบนี้เลยเพื่อน
โอ้ตามสคริปต์เป๊ะ ก่อนมึงไปเนี่ยพอดีกูเจอร้านร้านหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักดีที่ก็มาแยมก็มา
โอ้ย
วันนี้กูบอกเลยแพทเลสซิ่งดูไว้หมดเวลาของพวกมึงละเดี๋ยวดูลูกกู สั่งให้ยิ้มยิ้มสั่งให้ทำอะไรทำ
ตาหวาน เฮ้ย แล้วพากูมาแดกกาแฟกันอะไรก็ปกติผมกินกาแฟผสมเบียร์วันนี้เรามุ้งมินเลยเหรอ
มูมิน
มุ้งมิงเลย
มูมินร้านเดียวเพราะเขาซื้อร้านเดียว
ไป ไปสิรออะไรอ่ะเล่นให้เด็กมันดูลูกมึงคมๆแล้วมันเนี้ย
เดี๋ยวมึงพูด
ชุดมาฝากอาทิน่ารักมากเฮ้ย
ของฟรีแล้วลูกเอ้ย
เป็นไงกูรู้ไซส์ลูกมึงด้วยโอ้โหเป็นไงเด็กญี่ปุ่น
โหเฮ้ย ไม่งามลูก
ขอบคุณครับวันนี้มีค่าตัวแล้วลูกตั้งใจนะลูกคมๆเล่นคมๆนะลูกนะกินอะไรก็ไปแล้วตาวาวแล้วลูก
โอ้ดีๆลูกเดี๋ยวซิ่งเอาไปแดกหมดในช่วงนี้
เลสซิ่งกำลังมาลูกเราอย่ายอมนะ
ถึงเวลาทีแล้วครับ
อาทิเราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อาทิพูดได้
อาทิพูดได้เหรออาทิพูดได้เหรอ
ใช่มูมินป๊อป
เฮ้ย
บาร์เบอร์ทีบาร์
อาร์ตเอาจริงป่ะ ไม่น่าเข้าชิงมึงอ่ะ เฮ้ยยาสั่งอะไรกินดีกว่า
เอาดิเอ๊ะที่นี่แพชชั่นยังมีไหม
กูว่าเรื่องเมนูอื่นเถอะ เชื่อกูเอามูมิน Summer Pop ครับไม่เขาบอกว่า signature คือไอเม็ดป๊อปเนี่ยกินแล้วมันแตกในปาก
แต่ในปากเหรอ
ใช่พวกเม็ดแตกในปาก
ถามกูไม่ได้
อยากกินนี่ด้วย cotton candy macchiato เราใส่เม็ดป๊อปได้ใช่ปะ
ได้ค่ะ
งั้นใส่เม็ดป๊อปไปในนี้ได้ปะ
mix ได้เลย
สั่งมาให้แดกเองด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรสองรสใช่ไหมมากูแดกเองกูเติม passion ให้ตัวกูเองสบายใจมึงนะ <laughs> นี่ signature นี่พี่อาร์ตเม็ดนี่
ที่บอกว่าแตกในปาก
ดีแล้วมันเย็นๆด้วยกูว่าเนี่ยผู้หญิงชอบเพราะว่ามันเปรี้ยวๆอันนี้
ร้านเนี้ย
cotton candy macchiato อันนี้กิมมิกเหรอ
ใช้ตรงนี้กรีด
ถึงยัง
กินได้เลยอ๋อ
แล้วก็บีบ เฮ้ยดีอันนี้อร่อยมากเลยไม่หวานมากด้วยและอิ่มหมีพีชีพครับอาทิให้คะแนนไปที่10คะแนน ขอบคุณนะครับผม
มูมินป๊อป Bubble Tea Bar
Bubble Tea Bar อยู่ที่อโศกนะง่ายเลยเนี่ยโครงการ The Garden by P Landscape นะเข้ามาในซอยมสวถ่ายรูปสวยมากจะเอาวันละม้วนมาถ่ายด้วยแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยมากครับมีป่ามีอะไรด้วยแล้วก็หลังร้านมีงูด้วยนี่เขาเลี้ยงงูไว้
บรรยากาศนะ ไม่มี
เอาปากมูมิน
ใช่
ขอโทษครับ
เนี่ยต้นไม้มันจะเป็นแบบของแบบสแกน
ฝากไว้ด้วยนะครับมาชิมกันได้นะครับขอบคุณลูกค้าน่ารักก็พาหลานมาด้วย
อาทิขอบคุณแทนพ่อเลยขอบคุณแรงๆลูกขอบคุณครับยิ้มหวานๆนั่น
ขอบคุณครับ ยิ้มหวาน
พิธีกรยอดเยี่ยมขอให้มึงได้
ถ้ากูได้มึงเลี้ยงเปล่า
เอาดิ
หมายถึงเลี้ยงน้ำเนี่ยเหรอคะ
จุนะ
เลี้ยงน้ำเนี่ยเลี้ยงไปแล้วไง
เอ้ยเปลี่ยนเรื่องเลี้ยงดีกว่า งั้นบอกเมียรอบหน้ามาบอก
กลับไปได้ละเดี๋ยวเวลาทำมาหากิน
ไปเตะแทปเปิลลูกนี้
ต่อหน้าเมียของจริง
โอ้ตายได้ครับ
ของจริงจากตัวก่อนไม่ทำจากหน้าด้วย
ไปไหนต่อพี่มัน
วันนี้เดี๋ยวไปงานประกาศรางวัลต่อครับแล้วก็แวะมาแต่งหน้าที่ออฟฟิศโดยช่างแต่งหน้ามือหนึ่ง
มีสองมือครับ
ครับ
มีสองมือ
นี่ผมขโมยตัวเข้ามาจากเป๊กผลิตโชคนะคุณยามันทำเป็นเล่นไปนะอะไรอ่ะ
ไว้
อร่อยมากเลยอ่ะ
ฝากเลยนะครับคนมากินได้นะในโครงการเยลโล่นะอร่อยมากนี่ฝากชาเอลล่าร้านนี้อร่อยจริงๆมาทานกันนะเราก็รอเวลาใช่ไหมพี่ ผมอยู่ vlog อีกแล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
วันเดียว
ใช่ใช่ใช่
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
คือไปแล้วเจอช็อตพีคมากๆค่ะ พีคแบบจนงงเลยว่ามาถูกวันหรือเปล่า
พี่เมาหรือพี่เลิกยาครับ มีกล้อง vlog ไหมอันเนี้ยดูเลย โดนด่า เนี่ยเวลาข่าว100ไมค์เนี่ยพี่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยถ่ายไปเป็นหลักฐานก่อน
ที่สุดแห่งปี 2018 ได้แก่ คุณโอ๊ตปราโมทย์ปาทานจากทีวี3
อย่างแรกเลยขอบคุณ Workpoint นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานโต๊ะกลมนะครับ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนที่ไว้ใจ แล้วก็ให้เราเป็นพิธีกรในรายการ Victory BNK48 นะครับ รวมไปถึงน้องๆ BNK48 ทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆผู้บริหาร BNK48 ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการได้รางวัลนะครับ แล้วก็สู้ต่อไปครับ ขอให้ช่องเจริญรุ่งเรืองนะครับ Thank you very good Thank you very well นะครับ อะไรครับเนี่ย ปิด vlog วันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับดาราเดลี่นะครับ กับรางวัลพิธีกรรายการโทรทัศน์ที่สุดแห่งปีครับ เย่เป็นเกียรติแก่วงการ์ตูนมากนะครับ ที่ได้รางวัลนี้นะครับถือโอกาสนี้ก็ขอบคุณ Workpoint นะครับ ขอบคุณโต๊ะกลม แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สำคัญมากคือน้องอูนภาคภูมิ เป็นพิธีกรคู่กันเป็นคนที่คอยสร้างสีสัน คือเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้ถ้าทีมงานเบื้องหลัง หรือว่าทุกคนที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันไม่ทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยพี่โจพี่สเตทช่างไฟหรือใครก็ตามที่ดูแลกันมาตลอดนะ costume นะครับแล้วก็น้องๆ BNK48 ทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ทำให้รายการมันออกมาสนุกนะครับอีกอย่างหนึ่งคือขอบคุณทาง BNK48 Official ด้วยนะครับพี่จ๊อบหรือว่าพี่ๆหลายคนผู้บริหารที่รักแล้วก็เปิดรับให้ผมมาเป็นพี่ชายหนึ่งในครอบครัว BNK48 นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็หวังว่าจะมีซีซั่น2นะครับ Victory BNK48 สำคัญที่สุดคือขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ช่วยกันโหวตให้นะครับรวมไปถึงน้องๆโอตะทุกคนด้วยนะครับใครไม่รักเราเรารักกันเองพอแล้วนะครับขอบคุณมากครับ Vlog นะเด็กโง่ตอนนี้นะครับเมื่อเช้าก็ไปมูมินมาขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีตอนเช้าด้วยน่ารักมากพาน้องอาทิไปจิบชงจิบชานะกินของเล่นกันนะแล้วก็ตอนเย็นก็เป็นดาราเดลี่อวอร์ดนะครับครั้งที่8นะครับแล้วก็ยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายปูนๆขอบคุณโต๊ะจีนด้วยนะครับที่ไปกินเมื่อเช้าอะไรวะเนี่ยไม่มีโต๊ะกลมโต๊ะกลมโต๊ะจีนไปทำเหี้ยเหรอ